ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาทคณะวิทยาศาสตร์กำแพงแสน ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตชาวโรจน์ใจศิลป์ ทรงศักดิ์มิ่มกระโทก ประกิตทิมขำ สิรินาถน้อยพิทักษ์ ณัฐวุฒิอินทบุตร ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต พีรพงศ์กัตถลี กัลยาหนูขำ จิรายุทธกิจกล้า ฉัตรชัยทิพยรัตน์ ธนัทพรทองสมบูรณ์ สารสินรัตนเสถียร สุขชัยยั่งยืน อภิรัตน์จันทลักษณ์ ณัฐวุฒิจันทเลิศ พีรพงษ์รัตนบุรี สาโรจน์ศรีชัย สุทธิพงษ์ฉลวย ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง พันชิตาสิริธนโชติพงศ์ ยุรนันท์บรรทัดจันทร์ ปิย